อ้าว เวลานอนก็ไม่นอนนะเนี่ย คิมมี่ ทำไมไม่นอนคะ ได้เวลานอนแล้วกลางวันนะ นี่คิมมี่ขนสวย ฉลาดนะคะตัวนี้ เนี่ยพี่ดำ ดูเท้า ดูเท้าพี่ดำไหม นี่ดูเท้าเขานะคะ มีถุงเท้าข้างเดียว เอาถีบ เอามานอนก็ไม่นอนแล้วเนี่ย เนี่ยดูหางเขาไง อ๋อ พี่ดำนอนแล้ว พี่ดำนอนแล้ว นี่ นี่ เห็นไหม ไหนดูได้นอนจริงเปล่าขาเนี่ย นอนจริงเปล่า ก็นอนท่าอะไรเนี่ย ดูหาง ดูหางคิมมี่อะ อ๋อ เด็กพวกนี้เนาะ ดูพี่ดำเขานอนกอดนะ นอนกอดน้อง ดูหางยายคิมมี่ดู พี่ดำพลิกละ พลิกละ นอนได้แล้วเด็กๆ กลางวันแล้วค่ะ คิมมี่แคะหูยังเนี่ย ฮะ เดี๋ยวหยอดหูให้นะคะเพื่อนๆ ต้องหยอด เขาเรียกอะไร ยาแบบ ยาแก้ไรหูอะค่ะ แก้หมัดนะคะ เดี๋ยว คือซื้อมาแล้วค่ะ เดี๋ยวหยอดให้เขานะคะ เขาจะได้ไม่คันหูค่ะ บางทีคันเกา เกา เกาอย่างนี้นะคะ ต้องใส่ปลอกคอนะคะเพื่อนๆ จริงๆ ไม่อยากใส่ค่ะ แต่ซนมาก สโนว์ไม่ได้ใส่กับเอ็มนะคะ เลย คือวิ่งตามนกไปอะค่ะ แล้วก็หายไปเลยนะคะ คิดถึงมากๆ นะคะ เลยเหลือหนูดำกับคิมมี่นะคะ พี่ลินเลยใส่ให้เขานะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ เพราะว่าแถวนี้นั่นเยอะค่ะนะคะ ตัวเงินตัวทองแล้วก็ตัวยาวๆ อะค่ะ เหลือมๆ อะค่ะ ไม่อยากพูดนะคะ เนี่ย เท้าพี่ดำน่ารักมากค่ะเพื่อนๆ ดู น่าตีนะคะ หอมได้ไหมคะเนี่ย <laughs> ทาสแมวนะ หอมได้ไหมคะพี่ดำ ไม่หอมได้ปะ ฮะ ไม่หอมได้ปะดูเขานอนนะคะเพื่อนๆมาแม่หอมหน่อยลูก อยากหอมพี่ดำอ่ะแกล้งหลับมันเนี่ย เอ้ย ตอนเล็กๆก็ซนนะคะ เพื่อนๆย้อนไปดูคลิปเก่าๆนะคะตอนที่เขาเล็กๆนะเนี่ย ดูมือเขา คิมมี่นอนเหรอคะ ฮะ นอนเหรอคะ นอนจริงไหมคะเนี่ยเดี๋ยวดูหน้าสิ นอนจริงไหม นอนจริงไหมคะเนี่ย เหลือสองตัวแล้วนะคะต้อง เอารักษาไว้ค่ะไม่คือถ้าปล่อยไปก็นั่นกินค่ะเพื่อนสโนว์เผลอแป๊บเดียวนะคะมารัด ช่วยไม่ทันค่ะโอ้พี่นินร้องไห้ นั่นเลยสโนว์เสียสโนว์ไปกับเอ็มนะคะ มันเยอะจริงๆค่ะเยอะแยะเลยนะคะ เราต้องระวังดีบ้านสวนนะเพื่อน โอเคค่ะ ดูหนูดำหลับ <laughs> ตอนนี้ยังไม่สนยังหลับอยู่นะคะ